มาครับ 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 ยำกีบควายครับผม กีบควายผมก็เอามาต้มบด บด บด เปื่อยรอไว้นี่แล้วนะครับ เปื่อยได้ตี้แล้วครับ เดี๋ยวตักพักไว้เนาะ หื้อมันเย็น เดี๋ยวเฮาเอาไปซอยเนาะ อู้ ฮ้อน น้ำซุปก็เก็บไว้ตวยนะครับเนาะ ผมก็เอากะปิมาจี่หื้อหอมๆ นี่ครับ เย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวซอยเลยครับผม มาครับ เดี๋ยวเฮาจะหมี่พริกลาบเหียสักหน้อยเนาะ น้ำมันพืชครับ สักหน้อยเนอะ บ่ต้องมันแต๊ครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงของเฮานี่นะครับเนาะ 250 กรัม 80 บาท ค่าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อ ตักแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ เอามาเยียะเป๋นยำกบ ยำไก่เนาะ ยำกีบงัวกีบควายได้หมดครับผม บ่มักเผ็ดบ่ต้องใส่นักนะครับ ประมาณนี้ปอ หมี่กำเดียวปอเนอะ เดี๋ยวมันจะขมนะครับ ไหม้ล้ำเนาะ ประมาณนี้ปอแล้วครับ น้ำซุปตี้เฮาต้มไว้นะฮะ ใส่ลงไปเลย กะปิจี่เหียสักหน่อยเนาะ เพิ่มความนัวและความหอมครับ หมอกมันฮ้อนก็ปอเนอะปี้น้องนะ กรึ๊ด เตามหาเศรษฐี ไฟวอดไปแล้วครับ <laughs> กีบควาย ใส่ลงไปเลยครับ ผมก็จะปรุงรสแล้วนะครับ ชูรสตามชอบ น้ำป๋าเหียน้อยเนาะ ต้นหอม ผักป้อม ผักไผ่ หอมด่วนตี้เฮาซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย อื้อหือ เป๋นไงครับ น่ากิ๋นก่อ ใส่ลงไปแล้ว โอ้โหย เดี๋ยวเฮาตักไปจิ้มกั๋นเลยครับผม มาครับ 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 มาจิ้มยำกีบควายใส่พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงครับผม กิ๋นต๋อนมันฮ้อนๆ อุ่นๆ นี่นะครับเนาะ คือ มา เข้าพรรษาละ บ่ต้องหยังนักหยังหลายนะครับเนาะ กิ๋นกับข้าวไปแล้วครับผม มา ซดเลย กรุบกรอบดีขนาด น้ำยำมันร่อย เอ็นแก้วครับเนี่ย สุดยอดครับ พริกแดดองน้ำปลานะครับเนาะ มาครับแล้วครับ ร้ายกาจ โอ้ เผ็ด ยอดบักกอกครับผมนี่ กับตัวเนื้อเปิง หอมเหมาะ น้ำยำมันร่อยครับพี่น้องนะ เผ็ดมันเหมาะขนาดเลย ต้มไปเปื่อยนะครับดู คาวตองของมากนะฮะ ขาดไปแล้วนะครับเนาะเนี่ย ยอดบะฮอยครับ เครือบะฮอยเนาะ กับขมๆ นะครับนี่ <laughs> ขมดิ้ว ร้ายกาจครับ ร้ายกาจ เมนูนี่นะ ดีก้าง ดีปากก้าง ขมๆ หวานๆ เนาะ เผ็ดเหมาะ ผักกูดครับผม ผักกูดสดเอามากับใส่กรอบขนาดเลย <laughs> เป๋นกุ้ม เป๋นติ่น เป๋นตอนเลยนะครับเนาะ โอ้ เอ็นแก้วดู อย่างคือ เผ็ดๆ กิ๋นต๋อนอุ่นๆ ฮ้อนๆ เนาะ เหมาะ นี่ครับ สุดยอดเลย <laughs> คือ